สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมีไม้หลักสิบนะคะจนไปถึงหลักร้อยกันเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมค่ะจะมีต้นอะไรกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะท่านผู้ชมนี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นนะคะมีปลายทางทั่วประเทศไปเลยนะคะมีปลายทางทั่วประเทศนะคะจะส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูต้นตอนโตของทศกัณฐ์กันเลยนะคะอันนี้คือบอนสีทศกัณฐ์นะคะและแน่นอนค่ะมีต้นตอนโตของทศกัณฐ์ให้ชมแบบนี้ก็ต้องมีเบบีมาขายด้วยนะคะวันนี้นะคะสำหรับบอนสีทศกัณฐ์ของเรานะท่านผู้ชม แล้วก็ยังไม่พอนะคะนอกจากนี้นะคะก็จะมีบอนสีสวยๆอีกนะคะนี่ค่ะ นี่ท่านผู้ชมคือบอนสีผีเสื้อสมุทรนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะต้นนี้นะคะเป็นกระกอนะคะสามต้นในหนึ่งกระถางนะท่านผู้ชมใครที่ชอบบอนสีชมพูนะคะนี่ค่ะฝ้ายก็คือแบบประทับใจในความสวยของน้องมากๆนะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคะแม่ฝ้ายเอาไปปลูกรวมกันไว้สามต้นนะนี่คือบอนสีผีเสื้อสมุทรนะคะหวานๆเลยท่านผู้ชมค่ะวันนี้ฝ้ายก็มีเบบีมาด้วยนะคะไม่เบบีมากเนาะแล้วก็หงสุวรรณนะท่านผู้ชมบอนสีหงสุวรรณนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้มีบอนสีอะไรกันบ้างราคาเท่าไหร่นะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะฝ้ายแจ้งก่อนนะท่านผู้ชมมีบริการปลายทางทั่วประเทศนะคะจะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะใครสนใจก็เดี๋ยวฝ้ายทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ชื่อคลิปนะคะ ก็ ค่าจัดส่งนะท่านผู้ชมสำหรับโปรสามต้นส่งฟรีเดี๋ยวหมดไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะมีโปร ค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทเหมาเหมานะคะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทเลยนะคะไม่มีบวกเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะ อันนี้นะคะคือนางกิรินีเทวีนะคะท่านผู้ชมกัดสีสวยมากๆนะคะต้นนี้อยู่ที่กระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นใหญ่ๆเลยนะท่านผู้ชมกัดสีสวยแล้วนะคะนางกิรินีเทวีนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ นี่ค่ะถัดออกมานะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นบอนสีทศกัณฐ์นะคะนี่ค่ะอันนี้ต้นนี้นะคะมีหนึ่งต้นนะคะแล้วก็มีทางนี้อีกนะ ไซส์นี้มีสามต้นแล้วก็จะมีทางโน้นอีกนะคะสามต้น ไซส์นี้นะคะอีกสามต้นนะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ อันนี้นะคะเอาไปต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะท่านผู้ชมไซส์นี้นะคะจะมีไซส์ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม ส่วนไซส์นี้เอาไปสองร้อยนะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะสองร้อยมีอยู่สามต้นนะคะต้นนี้ต้นนี้นะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบนะ ทศกัณฐ์โตมาจะหน้าตาแบบนี้นะท่านผู้ชม ขออภัยนิดนึงนะท่านผู้ชมพอดีพื้นอาจจะแฉะไปบ้างนะคะเพราะว่า ฝนบ้านฝ้ายตกนะคะ เนี่ยค่ะ ตกเลยนะคะ น้ำขังแฉะเลยนะหลังบ้านนะคะ นี่คือทศกัณฐ์นะคะ สวยมากโตมาเป็นแบบนี้นะคะ มีแค่ประมาณ ไซส์สองร้อยมีสามต้นนะคะ ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมีสี่ต้นนะท่านผู้ชม แล้วก็ อันนี้นะคะ ผีเสื้อสมุทรนะท่านผู้ชมไซส์น่ารักแบบนี้เลยนะคะกำลังปลูกนะ เอาตรงๆนะท่านผู้ชมผีเสื้อสมุทรนะ ถ้าฝ้ายแนะนำนะคะ ให้เลี้ยงในระบบปิดนิดนึงจะโตเร็วนะคะ ถ้าใครมีตู้เนี่ยสบายเลย หรือใครไม่มีตู้เราก็ handmade เอาเองเลยค่ะ ใช้ถุงคลุมเอยหรือว่าท่านผู้ชมใช้กระแป๋งอะนะคะ กระแป๋งแล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็ผีเสื้อสมุทรใส่แล้วก็เอาถุงพลาสติกใส่นะคะคลุมนะคะ มันจะโตเร็วนะท่านผู้ชมนะคะ ให้เขาโตก่อนแล้วค่อยเอาออกมาข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ผีเสื้อสมุทรเขาจะโตแบบนี้นะคะ กับสีสวยมากๆนะคะไฟยังเห็นเลยชอบเลยเนี่ย ต้นละแปดสิบนะท่านผู้ชมค่ะต้นละแปดสิบบาทนะท่านผู้ชม ไม้หลักสิบของเรานะคะเนี่ยค่ะแปดสิบทุกต้นนะคะผีเสื้อสมุทรนะ แล้วก็จะมีเท้า เท้า รำไพแผงแดงทั้งใบนะท่านผู้ชม อันนี้ฝ้ายเรียนให้ทราบก่อนว่าแผงแดงทั้งใบ ก็คือไม่ป้ายนะคะ ถ้าป้ายเนี่ยก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ ถ้าป้ายจะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะต้นใหญ่ หรือว่าต้นเล็กก็รู้สึกว่าจะมีอยู่ต้นหนึ่งอะแต่เล็กมากเลยนะคะ เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้แผงแดงนะคะ มันก็จะแดงทั้งใบแบบนี้ตลอดนะคะ เอาไปแบบ ต้องไปรอลูกรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าผ่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เอาไปต้นละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เท้ารำไพแผงแดงทั้งใบนะคะ แล้วก็มัคควานรังสรรค์นะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมต้นเล็กนะคะ นะคะ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยนะท่านผู้ชม แต่ต้นนู้นสูงกว่าคนอื่นเอาไปร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็ต้นแดงๆทั้งใบเห็นไหมคะ อันนั้นคือมัคควานรังสรรค์แผงแดงทั้งใบเหมือนกันนะคะ แนวๆเดียวกับเท้าลำไพเห็นไหมคะ มันแดงทั้งใบนะคะ เอาไปต้นละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ ถัดออกมาทางนี้นะคะท่านผู้ชมนางไหม นางไหมไซส์แบบนี้นะคะ นางไหมไซส์แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ เอาไปต้นละแปดสิบนะท่านผู้ชมแปดสิบบาทนะคะ แล้วก็กวนอูนะคะ กวนอูแดงๆเลยนะท่านผู้ชม ต้นละหกสิบนะคะ กวนอูแดงๆต้นละหกสิบนะคะ แล้วก็เพชรเจ็ดสีด่างน้อยแต่ด่างนะนะคะ ด่างน้อยแต่ด่างนะท่านผู้ชม เอาไปร้อยห้าสิบนะคะ ด่างน้อยแต่ด่างนะ มีหลายกระถางนะคะ เอาไปร้อยห้าสิบท่านผู้ชมมันจะมีแว่วๆด่างนะ ลูกอาจจะสวยนะคะ อันนี้หงสุวรรณนะคะ หงสุวรรณเอาไปต้นละแปดสิบท่านผู้ชมฟอร์มน่ารักเลยนะคะ เอาไปต้นละแปดสิบบาทนะคะ ไม้หลักสิบนะคะ โตมาเป็นแบบนี้นะ สวยมากๆนะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ หงสุวรรณนะคะ เอาไปทำฟอร์มกอนะคะ ก็สวย เนี่ยนะคะ หงสุวรรณนะคะ แล้วก็ สหัสเดชะนะท่านผู้ชม เอาไปแปดสิบเหมือนกันนะคะ สหัสเดชะต้นไหนงุมๆเข้าหากันนะคะ สหัสเดชะนะ แต่ถ้าต้นไหนหูบานๆแบบนี้กวนอิมนะคะ เอาไปแปดสิบเหมือนกันนะท่านผู้ชม โทรมานะคะ ถ้าใครสนใจสหัสก็บอกฝ้ายนะคะ ถ้าใครสนใจกวนอิมก็บอกฝ้ายนะคะ อันนี้ก็หงสุวรรณนะคะ ต้นละแปดสิบเหมือนกันนะ จะมีบ่อเงินด้วยค่ะ บ่อเงินไซส์นี้นะคะ เนี่ยค่ะ บ่อเงินก็ไปต้นละแปดสิบเหมือนกันนะคะ บ่อเงินนะคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ บ่อเงินนะ เอาไปต้นละแปดสิบนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองหน้าชมพูนะคะ จะมีไซส์เนี้ยจะมีอยู่สามต้น เอ้ยสองต้นนะคะ เอาไปสามร้อยนะคะ สามร้อยมีสองต้นนะคะ แล้วก็อันนี้เอาไปสองแปดศูนย์นะคะ ต้นนี้เล็กกว่าหน่อยนะคะ เอาไปสองร้อยแปดสิบบาท สองร้อยแปดสิบนะคะ ท่านผู้ชมถ้าใครอยากได้เล็กกว่านี้อีกนะคะ มีนะ เดี๋ยวฟ้าให้ดู เนี่ยค่ะ มันจะเป็นไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้เอาไปสองร้อยเท่าไหร่ดีสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ เอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็นางสวาหะท่านผู้ชม นางสวาหะไซส์นี้เอาไปแปดสิบนะคะ เอาไปแปดสิบนะ แววมายุรานะคะ เดี๋ยวฝ้ายเก็บไว้ให้ลูกค้าหนึ่งต้น แววมายุราเอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะ ต้นนี้นะเอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็หนุมานเข้าเฝ้านะลูกค้า หนุมานเข้าเฝ้ามีสองต้นนะคะ ต้นนี้เอาไป ต้นนี้แปดสิบนะคะ ส่วนต้นนี้เอาไป ต้นนี้เอาไปเก้าสิบนะคะ ต้นนี้เก้าสิบ ต้นนี้แปดสิบนะคะ แล้วก็ลูกไม้ ลูกไม้อย่างเงี้ยนะคะ พื้นเขียว แต่ว่ามันจะขาวๆเห็นไหมคะ แล้วก็ใบมันจะ ใบมันจะเป็นรูปไข่เอาไปร้อยยี่สิบนะคะ ต้นนี้นะ มีต้นเดียวนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ ชายชน มีสองต้นนะลูกค้า เห็นไหมคะ ชายชน มีสองต้นนะคะ ต้นนี้เอาไป สองร้อยยี่สิบนะคะ ต้นนี้เอาไปสองร้อยนะ สองร้อยยี่สิบกับสองร้อยนะคะ อันนี้รัตนศิลป์ ต้นนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบนะคะ ต้นนี้เอาไปสองร้อยสี่สิบนะคะ สองร้อยห้าสิบกับสองร้อยสี่สิบนะ แล้วก็อันนี้พระบังโพยพายมีต้นเดียวนะคะ เอาไปแปดสิบนะท่านผู้ชม เอาไปแปดสิบนะคะ มาทางนี้นะคะ มีลูกไม้เห็นไหมคะ ลูกไม้พื้นเขียว จุดสีแดงๆ เอาไปแปดสิบนะคะ เอาไปแปดสิบนะ อันนี้คือสุรเสนนะคะ สุรเสนเอาไปแปดสิบแล้วกันค่ะ มีไม่เยอะนะคะ มีประมาณต้นหรือสองต้นเนี่ยแหละนะคะ เอาไปแปดสิบนะ อ๋อพญานาคราชนะคะ มีต้นเดียวนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพญานาคราชหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชม อ่ะก็น่าจะไล่หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาไปไล่ฝั่งนู้นกันบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ เนี่ยค่ะ บอนสีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ราคาตั้งแต่หลักสิบจนไปถึงหลักร้อยนะคะ นี่ตอนโตก็สวยใช่เล่นนะคะ สวยมาก อ่ะมาฝั่งนี้กันหน่อยนะท่านผู้ชม ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนมีหนึ่งต้นนะคะ เอาไปแปดสิบนะคะ มีหนึ่งต้นเอาไปแปดสิบนะคะ แล้วก็ ฤาษีมงคลมีสองต้นในกระถางเอาไปร้อยห้าสิบนะคะ ร้อยห้าสิบ พริกกับเกลือไซส์ตั้งแม่นะคะ เอาไปสองร้อยเหมือนเดิมนะคะ สองร้อยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มงคลทรัพย์เอาไปสองร้อยนะคะไซส์ตั้งแม่นะ แล้วก็นั้นคือนางวิชุดาเอาไปสี่ร้อยไม้แยกหน่อนะคะ แล้วก็คุณหญิงทองม้วนเอาไปร้อยเก้าเก้านะ ส่วนอันนี้เท้ารำไพต้นใหญ่เนาะอันนี้ยังไม่ได้ขายนะคะ เดี๋ยวไฟเก็บตั้งแม่ไว้ อ่ะ ส่วนถ้าใครอยากได้พริกกับเกลือต้นเล็กนะคะ เอาไป เอาไปร้อยห้าสิบนะคะ ฟอร์มเนี้ยร้อยห้าสิบนะ ถ้าฟอร์มเล็กเอาไปเนี่ย อันนี้เล็กเอาไปร้อยเดียวนะท่านผู้ชม เล็กๆเอาไปร้อยเดียว นะคะ โอเคท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝ้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ อ๋อมีม่านนางพิมพ์ต้นหนึ่งค่ะ ม่านนางพิมพ์เอาไปแปดสิบนะคะ ต้นนู้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอุ้ยนี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ฟอร์มกำลังน่ารักตะมุตะมีนะคะ ตั้งแต่หลักสิบจนไปถึงหลักร้อยนะท่านผู้ชม ค่าจัดส่ง เจ็ดสิบบาทเหมาๆมีปลายทางทั่วประเทศนะคะอย่าฝ้ายชอบใจแอผีเสื้อสมุทรนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงระบบปิดจะโตเร็วนะ เพราะฝ้ายเคยและเลี้ยงข้างนอกใบใบก็ร่วงนะคะ หมายถึงแบบให้เลี้ยงในระบบปิดก่อนนะ อันนี้แนะนำนะคะ ถ้าใครไม่มีตู้นะคะ ก็เราสามารถ handmade ได้นะคะ บางทีอ่ะลูกค้าฝ้ายก็คือเอาตู้ปลานะคะ เก่ามานะคะ ตู้ปลาเก่า หรือกล่องกระถางอะไรก็ได้ค่ะ มีลูกค้าท่านหนึ่งเอา กระถางป๊อปคอร์นมาค่ะ แล้วก็เอาฝาใสๆปิดใส่น้ำแล้วก็ต้นไม้ใส่ แต่เราสามารถเอากระแป๋งอะไรก็ได้ที่มีอยู่ทั่วไปตามบ้านใช่ไหมคะ เอาน้ำใส่แล้วก็เอาถุงพลาสติกเราเนี่ยค่ะ ถุงหิ้วเราเนี่ยเนาะ ตัดฉีกๆแล้วก็ปิดนะคะ เนี่ยนะคะ เพื่อที่เขาจะให้โตแบบออกหลอดเร็วนะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวไฟจบคลิปไปเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูทศกัณฐ์ซะหน่อยนะคะ ไปส่องทศกัณฐ์นะ นี่ค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ